Tesla เกือบ สอง ตันทับตัวสมาร์ทวอทช์เนี่ยจะรอดหรือเปล่า
ทับไปประมาณ ห้ารอบเนี่ยเหยียบไปเหยียบมา
แต่เรือนนี้มีblood pressure มาให้ด้วย หรือว่าวัดความดันโลหิตได้นั่นเอง ตัวนี้รองรับ จี พี เอส ถึง หก ดาวเทียมด้วยกัน
คือไม่ได้สวยแค่ตัวเรือนดีไซน์สายเหล็กมาใหม่แถมโคตรทนเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เราจะมาทำลายสมาร์ทวอทช์กันเฮ้ยปกติมารีวิวไม่ใช่เหรอ เอ๊ะก็แค่โยนลงมาหรือว่าหาค้อนอะไรมาทุบก็พังแล้วหรือเปล่า แต่ไม่ใช่กับตัวนี้นะ Kospet Tank T สาม Ultra ก็จากหน้ากล่องเลยนะ Military Grade รองรับ ไอ พี หกสิบเก้า เค Quality Warranty แล้วก็ Corning Gorilla Glass สำหรับตัวกระจก ไม่ได้แค่ชื่อ Military Grade ด้วยนะ เขาก็มี Certify มาเรียบร้อยผ่านการทดสอบมาเพียบ แต่ยังไม่มีเอา Tesla มาทับ หรือว่าเข้าเครื่องล้างจานแช่น้ำแข็งโดนค้อนทุบหรือต่างๆนานาเดี๋ยววันนี้มาจัดการทำยังไงก็ได้ให้สมาร์ทวอทช์พังกันหน่อยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เราเนี่ยใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ต้องบอกกันเลย ถึงแม้จะเป็นสมาร์ทวอทช์หรือว่าเป็น digital watch เนี่ยรุ่นนี้ก็แบตอึดเหมือนกันนะ ใช้ได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เลย ขนาดเราเอามาหยิบเล่นบ่อย หรือว่าจะใช้รีวิวใช่ไหมแล้วเราก็จัดเต็มด้วยนะ เปิด always on display แน่นอนเขารองรับ ก็เนื่องจากตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว ให้ความสว่างถึง พัน nit โคตรสว่างเลยนะ อยู่กลางแดดก็ดูข้อความดูแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหา จอ AMOLED เนี่ยเขาสีสันสวยสดใสเคลียร์อยู่แล้ว แถมมีฟิล์มกระจกมาให้จากโรงงานด้วยนะ ไม่ต้องไปหาติดเอง
แล้วความ Special Edition ของรอบนี้คือสายเหล็กดีไซน์ใหม่แต่โคตรทนระดับเดียวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์เลย
แล้วก็เอะตะกี้หน้ากล่องเลย ไอ พี หกสิบเก้า เค มันต่างกับ หกสิบหก หรือว่า ไอ พี หกสิบเจ็ด ยังไง ข้างหน้าเนี่ยเลข หก กันน้ำกันฝุ่นได้ปกติสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ส่วนเลข เก้า เนี่ยก็สามารถกันแรงดันน้ำได้ทุกทิศทางเลย แถมตัวน้ำเนี่ยอุณหภูมิสูงถึง แปดสิบ องศาก็ไม่เป็นไร แล้วก็ตัว K เนี่ยสามารถกันแรงดันได้ ไม่ว่าจะเป็น High Pressure Cleaning
มาด่านแรกทดสอบ ไอ พี หกสิบเก้า เค ก่อนเลยแช่มันอยู่ในน้ำแข็งโหนึกว่ากัปตันอเมริกา มาโยนให้แตกกันไปเลย ไป และแน่นอนระดับ Military Grade แค่นี้ไม่สะทกสะท้านนะครับผมถึงแม้ว่า
ใช้ได้เหมือนเดิม
ไอ พี หกสิบเก้า เค เนี่ยจะทนแรงดันหรือว่าทนน้ำอุณหภูมิต่ำได้ แต่นี่ติดลบเลยนะ ก็ยังไม่มีปัญหาตัวเรือนสามารถใช้งานได้ปกติ มีแค่ไอ้น้ำเกาะตรงหน้าจอ เช็ดๆก็หายไม่มีปัญหาตรงนี้ถือว่าทนมาก
ก็เนื่องจากตัวเรือนเนี่ยเขาทำจาก stainless steel นะ แล้วก็ทั้งเรือนประกอบเป็นแบบ unibody เลย ไหนๆก็มาที่ตัวเรือนและเขาใช้งานง่ายมากๆ มีให้ด้วยกัน สี่ ปุ่ม ปุ่มล่างขวาเนี่ยเราสามารถ custom ได้เลย ส่วนของเราเนี่ยก็เลือกมาเป็นออกกำลังกายเนาะ ส่วนขวาบนก็แน่นอนเป็นเมนู แล้วก็เมนูที่เขาโชว์เนี่ยเรายังสามารถเลือกได้ด้วยนะ เผื่อใครอยากจะให้มันแสดงเป็นแบบวงกลมแบบก้อนเมฆหรือเป็น list แล้วก็ส่วนปุ่มด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นการเข้าการตั้งค่า ส่วนปุ่มล่างซ้ายเนี่ยก็จะเป็น dashboard ตรงนี้สามารถกดมาดู activity ค่าต่างๆ หรือว่าจะแก้ไขจัดเรียงหน้าต่างเนี่ยได้หมดเลยนะ แล้วฟังก์ชัน Smart Watch เนี่ยจะไปได้แค่ไหนเชียวใช่ไหมบอกเลยรุ่นนี้ไม่แพ้ Smart Watch เรือนอื่นๆรองรับ Bluetooth Calling พูดคุยสายผ่านตัวเรือนได้ แต่เพื่อนก็อย่าลืมมากดด้านซ้ายบน แล้วก็เป็นฟังก์ชันรูปโทรศัพท์นะ แล้วก็ในส่วนของด้านสุขภาพนี่ก็ทำมาเหนือกว่า Smart Watch ทั่วไปอีก แน่นอนทั่วไปก็จะมีอัตราการเต้นหัวใจความเครียด เดี๋ยวนี้ต้องมี เอส พี โอ ทู แล้วใช่ไหมแต่เรือนนี้มี blood pressure มาให้ด้วย หรือว่าวัดความดันโลหิตได้นั่นเอง แถม auto ให้ด้วยนะ ทั้งหมดเนี่ย auto หมดเลยไม่จำเป็นต้องกดวัด หรือว่าใครอยากจะใช้มากกว่า หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยก็ไปปิดฟังก์ชัน auto ได้ในแอปนะ ส่วนของเราเนี่ยจัดเต็มทุกอย่างก็ หนึ่ง อาทิตย์สบายๆ แน่นอนเขารองรับภาษาไทยนะ แต่เราชอบใช้เป็นแบบฟังก์ชันอังกฤษมากกว่า แต่เวลาข้อความเข้าภาษาไทยก็อ่านได้สบาย ตัวหนังสืออ่านง่าย ข้อความไม่กระโดด แล้วที่เพื่อนๆเห็นแล้วกดปูดปาดลื่นปี๊ดเลยไม่มีกระตุกเนี่ย เพราะว่าเขาใช้ชิป ซี พี ยู ตัวแรงเลย เอ ที เอส สามศูนย์แปดห้า แอล ใช้มาก็ยังไม่เจอเออหรือว่าค้างแล้วก็ไม่หลุดเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ชอบพกมือถือแล้วก็สำหรับสายออกกำลังกาย อยากจะดู tracking ดูเส้นทางต่างๆ ตัวนี้รองรับ จี พี เอส ถึง หก ดาวเทียมด้วยกัน แล้วก็หมวดหมู่การออกกำลังกายเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบเลย แยกหมวดหมู่มาให้สวยงาม หรือจะมา custom เองอีกทีนึงก็ทำได้หมด แค่ฟังก์ชันหรือว่าทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยก็ทำได้เหนือกว่าสมาร์ทวอทช์ทั่วไปแล้วนะ แต่แน่นอนมีขึ้นชื่อว่าแท้งจะทนแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาทำพังให้ดูกันไป ลุย นี่ปกติใช้ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยดีกว่าเทสลาเกือบ สอง ตันนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย กิโลว่าจะมาทับตัวสมาร์ทวอทช์เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับผมจัดไปเลยต้องเล็งก่อนไม่ต้องมีคนขับก็ได้ ก็ตัวนี้มันสามารถใช้เป็น อี เอ พี ได้อ่ะลองดูกันเลย ถอยไปหน่อย ถอยเลยปึ๊บปึ๊บนี่เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมยังใช้งานได้ปกติดี โอเค ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับผม อ่ะเดี๋ยวเผื่อไม่ทัน กลับมากลับมาอ่ะลองดูนะ โอเคปึ๊บ เห็นนะว่าทับจัดเต็มสุดแล้ว ก็ใช้งานได้ปกติลื่นไหลไม่มีปัญหานะครับผม เอาเรื่องเลย
เมื่อกี้มุมไม่สวยต้องถ่ายใหม่สรุปทับไปประมาณห้ารอบเนี่ยเหยียบไปเหยียบมายังไม่เป็นไรเลยนะครับผม อันนี้ถือว่าแข็งแรงมากๆทนแรงกดได้ อาจจะเห็นว่าพื้นนี่มันลองมาพื้นแข็งๆกันหน่อยดีกว่า รอบนี้จัดเต็มสุด เฮ้ยชึบโอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงนะ
ไม่เป็นไรนะครับผม รอดสบายๆเลยตัวนี้ อ่ะ ลองดูกัน นี่เป็นไง ตัวเรือน เหมือนเดิม ชัดแจ๋ว โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย เป็นไงกันบ้างสำหรับ Kospet Tank T สาม Ultra เห็นสปอร์ตลุยๆขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้ลุคนักธุรกิจจะออกไปดีลงาน หรือว่าอยากจะแต่งตัวสุภาพเนี่ยเขาก็จะมีสาย stainless steel ด้วยนะ ตรงนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่สายยางจะพอดีกับข้อเราหรือเปล่า ก็ของ Kospet เนี่ยเขาจะมีข้อต่อมาให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าสายมันสั้นไป หรือถ้าเกิดว่ามันยาวไปเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่สามารถเอาไว้ต่อหมุดออก
Okay.
แล้วก็เอาข้อต่อออกเองก็ทำได้เลยนะ หรือถ้าอย่างเราเนี่ยเอาไปให้ร้านนาฬิกาทำสะดวกสุด โอเค แต่ว่าตัวเรือนเนี่ยเปลี่ยนสายง่ายๆ ใครๆก็ทำได้อยู่แล้ว
เห็นสปอร์ตสปอร์ตแทงลุยขนาดนี้ แต่จะแต่งตัวลุคไหนก็ง่ายหมดเลยนะ เขาสามารถดาวน์โหลดหน้าปัดในแอปได้กว่าร้อยแบบเลย หรือว่าในตัวเครื่องเนี่ยก็ store หรือว่าเก็บไว้ได้ประมาณ สี่ถึง ห้า อันถ้ายังไม่ชอบเองอยากจะได้ custom เองก็สามารถทำในแอปได้เลย แล้วหน้าปัดหลักของเขาเนี่ยก็ยังสามารถ custom ข้อมูลที่จะให้โชว์บนตัวเรือนก็ได้นี่จะแต่งตัว look chill ๆเดินสบายๆก็ได้หมดเลยนะ สวยแล้วยังแกร่งอีกแต่ก็อยากเท่รอบนี้ Special Edition จัดทั้งสายเหล็ก Stainless Steel สามหนึ่งหก แอล คุณภาพสูงเหมือนกับนาฬิกาแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเลย เพราะว่าเขาใช้เป็นเกรดอุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วก็เป็นมิตรต่อคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะ จะแกร่งแค่ตัวเรือนได้ไง สายเหล็กเขายังทนสารเคมีกันเหงื่อกันน้ำทะเล แล้วก็ทนต่อการเกิดสนิม นอกจากจะสวยแล้วยังแกร่งด้วย military grade ทั้งตัวเรือนเลย แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆแล้วเบื่อก็
ใช้สายทั่วไปตาม Shopee Lazada อะไรพวกเนี้ยมามาเปลี่ยนได้หมด เอามาใช้งานด้วยกันได้หมดนะ ใครกำลังหาสมาร์ทวอทช์ที่แบบลุยๆ ฟังก์ชันด้านสุขภาพครบๆ แบตอึด ออกแนวลุคสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆ ก็แนะนำเลยนะ ตั้งแต่ใช้งานมาคือโอเคหมดทุกอย่าง
ราคาอยู่แค่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
คือราคาดีมากๆเลยนะสำหรับสมาร์ทวอทช์ที่มันแข็งแรงขนาดนี้ แถมฟังก์ชันเยอะกว่าสมาร์ทวอทช์ตามท้องตลาดทั่วไปด้วย แล้วมีจุดสังเกตหรือว่าใช้มามีตรงไหนไม่โอเคหรือเปล่า คือเราโอเคหมดเลยนะเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่อาจจะยังไม่มีตัวฟังก์ชันในการ dim แสง หรือว่า Auto Adjust Brightness แค่นั้นเอง แน่นอนราคายังไม่ถึง สี่พัน เลย แล้วแกร่งขนาดนี้คือสุดๆแล้วนะ โอเค ในส่วนของข้อความแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย